ค่ะ สวัสดีค่ะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการคุยกับนักวิจัยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วค่ะนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์นะคะธีระสุธีวรางกูล
สวัสดีครับอืม
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ท่านอาจารย์ธีระแนะนำสักนิดหนึ่งว่าท่านอาจารย์ธีระเนี่ยจะเชี่ยวชาญกฎหมายด้านไหนอะค่ะที่ตอนนี้ที่สอนอยู่
อืม ฮะเอ่อผมจบมาทางด้านกฎหมายมหาชน มาทำงานเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็สังกัดอยู่ ศูนย์กฎหมายมหาชน รับผิดชอบในการบรรยายพวกกฎหมายมหาชนอย่างกฎหมายปกครองอย่างศาลรัฐธรรมนูญเพราะงั้นก็ก็
อืม
ก็ในชีวิตนะก็ทำในเรื่องทางกฎหมายมหาชนเนี่ยเป็นหลัก
อืมก็คืออาจารย์สอนรัฐธรรมนูญด้วยสอนไหม
รัฐธรรมนูญเคยสอนแต่ว่าตอนหลังก็ไม่ได้สอน
จะเป็น
มาสอนเรื่องกฎหมายปกครองกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเป็นเป็นหลักเป็นหลัก
เน้นปกครอง อ่าโอเคเพราะว่าท่านอาจารย์มีหนังสือด้วยนะคะ
ครับอืม
คราวนี้สำหรับงานวิจัยนะคะที่วันนี้เราจะคุยกันเนี่ยนะคะท่านอาจารย์ธีระเนี่ยได้รับทุนจากคณะนิติศาสตร์ไปนะคะก็แล้วก็เพิ่งส่งมาเลยค่ะนี่เป็นสดๆร้อนๆเลยนะคะหัวข้อนะคะก็คือศาลรัฐธรรมนูญกับการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างกฎหมายก่อนประกาศใช้บังคับนะคะอันนี้อาจจะต้องถามที่มาที่ไปนิดนึงค่ะว่า
อืม
เหตุใดอาจารย์ถึงเลือกทำหัวข้อวิจัยเรื่องนี้ค่ะ
เอ่อเบื้องต้นเลยเนี่ยจริงๆผมมีความตั้งใจจะทำงานวิจัยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นซีรีส์คือเป็นชุดๆเลย
อืม
แล้วก็ทำมาแล้วสองเรื่องที่เป็นงานวิจัย ที่ได้รับ เงินสนับสนุนจากจากจากทุนการวิจัยจากคณะนิติศาสตร์นะ
จากคณะนิติศาสตร์อืม
เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องคำวินิจฉัยและผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของตัวกฎหมายที่มีผลใช้บังคับแล้ว
อือฮึ
เรื่องนี้ที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สาม
ตรวจสอบก่อนเนอะอืม
คือเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของตัวร่างกฎหมายก่อนประกาศใช้บังคับ
ตัวร่าง อืม
จบจากงานนี้ไปก็จะมีซีรีส์ชุดต่อไปนะฮะก็เป็นเรื่องของตัว ดุลพินิจในกระบวนพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฮะอันนี้ก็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 มีเหตุผลที่ทำมาว่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่ในชุดงานวิจัยที่ชีวิตผมเนี่ยต้องการจะทำทีเนี้ยนะฮะ
อื ม
สำหรับรายงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับการตรวจสอบความชอบของตัวร่างกฎหมายเนี่ย ที่ต้องศึกษาเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า ในประเทศไทยเนี่ยเรามีศาลรัฐธรรมนูญมาตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีแล้ว
อืม
และอำนาจหน้าที่หลักๆเนี่ยก็คืออำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบตัวกฎหมาย ผมทำไปแล้วเรื่องการตรวจสอบกฎหมายหลังประกาศใช้บังคับตัวร่างกฎหมายก่อนประกาศใช้บังคับก็ก็คิดว่าควรที่จะทำ และเหตุผลที่ต้องทำไม่ใช่เพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่อยู่ในเขตอำนาจศาลอย่างเดียว เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะก่อตั้งปี สี่สิบ แต่ตัวร่างกฎหมายที่ศาลมีอำนาจตรวจสอบเนี่ยเราจัดระบบให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สิบเจ็ด จากปี สิบเจ็ด ยาวมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังมีปัญหาในหลายๆเรื่องจากปัญหาในเรื่องวัตถุของคดีบ้างเรื่องการเสนอคดีบ้างเรื่องการตรวจสอบของศาลบ้างหรือเรื่องผลของคำวินิจฉัยบ้างก็คิดว่าสมควรที่จะทำวิจัยเรื่องนี้ให้มันเป็นระบบนะ
อือฮึ
เพื่อประโยชน์ในทางวิชาการเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งอาจจะเพื่อประโยชน์ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะฮะในอีกประมาณ
อืม
สองถึงสาม เดือนข้างหน้าถ้ามีโอกาสแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม
นี่คือที่มาที่ไป
คราวนี้คราวนี้แอบถามท่านอาจารย์นิดนึงว่ามันมีคดีที่ขึ้นสู่เรื่องนี้ให้ตรวจสอบร่างเนี่ยเยอะไหมที่ผ่านมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดป่ะที่อาจารย์บอก
ก็ ก็ เอ่อคืออย่างนี้ถ้านับตั้งแต่ปี สี่สิบ ที่เรามีศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ตรวจสอบตัวร่างกฎหมายเนี่ยนะฮะก็ก็ก็หลายคดีนะ
หลายคดี
ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาเขาเสนอผ่านประธานสภาเนี่ยส่งเข้าไปแต่คดีที่วินิจฉัยว่าไอ้ตัวร่างกฎหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมันก็มีไม่ค่อยกี่คดีละฮะมีไม่มีไม่ค่อยกี่คดีส่วนใหญ่ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตัวกฎหมายมันขัดเนี่ยมักจะเป็นกฎหมายซึ่งมีผลใช้บังคับแล้วหลังประกาศใช้บังคับแล้วนะฮะ
ส่งขึ้นไป อืม จะบังคับไปแล้ว อืม
ในช่วงที่ผมทำงานที่ศาลรัฐธรรมนูญตอนปี สี่สิบเอ็ด ถึงปี สี่สิบสาม เนี่ยก็มีคดีขึ้นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ตรวจสอบตัวร่างกฎหมายเนี่ยอยู่หลายคดีและศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากว่าไอ้ตัวร่างกฎหมายนั้นไม่ถือว่าผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา
อ
ที่ตัวรัฐธรรมนูญเขากำหนดืว่า
มอืม
มันจะต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาแล้วนะ
เป็นเชิงแบบพิธีเนาะอาจารย์อันนั้นอ่ะ
ในเชิงแบบพิธีอะไรช่วงนั้นอะไรเนี่ยนะ
อืมอืม
ยังไม่ค่อยมากไม่ค่อยมากตัวร่างกฎหมายไม่ค่อยมากนะไปหนักตัวกฎหมายที่มีผลใช้บังคับแล้วมากกว่า
อืมอืม อืมอืมมันเป็นเพราะว่าบางร่างมันถูกตีตกไปตั้งแต่แรกๆไหมนี่เรากำลังจะพูดถึงอย่างเช่นอย่างเช่นร่างหนึ่งหนึ่งสองอะไรเงี้ยตกแล้วตกอีกนะไม่ไปสักทีนะ
อืม อืมก็เอ่อไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่คือยังไม่ได้เป็นร่างด้วยซ้ำ
เดี๋ยวจะเป็นร่าง
นะเพราะทางประธานสภาไม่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 ยอมบรรจุในระเบียบวาระอะไรตรงนั้นนะนะ
นั่นน่ะสิคะอืม
แต่แต่แต่ส่วนใหญ่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องตัวร่างกฎหมายไม่ชอบรัฐธรรมนูญมักจะไม่ค่อยเป็นมักจะไม่ค่อยเป็นปัญหาเรื่องตัวเนื้อหามักจะเป็นปัญหาเรื่องกระบวนการตรานะเพราะว่าเพราะว่าเวลามีการเสนอร่างกฎหมายเข้าไปแล้วปรากฏว่ากระบวนการตราไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะมีการอาจจะอะไรนะองค์ประชุมของสภาเนี่ยไม่ครบอย่างเงี้ย
อ๋อ แบบพิธีอ่าอ่า ไม่ครบอืมอืม
หรือว่าไม่ถือว่าเป็นการผ่านความเห็นชอบจากสภาแต่ตัวเนื้อหาเนี่ยไม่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 ค่อยเจอเรามักจะมาเจอในส่วนของกฎหมายที่มีผลใช้บังคับเออนั่นนะ
อืม แบบพิธีต่างๆ อ่าอ๋ออ๋อ โอเคก็เพราะว่าแอบแอบไปดูของท่านอาจารย์มาเหมือนกันก็คืออาจารย์จะทำไว้ครอบคลุมเลยก็คือจะมีเรื่องดูของวัตถุที่ศึกษาอ่าที่จะส่ง
อ่าฮะ ใช่อืม ครับอืม
คนที่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ในการเสนอเรื่องถูกไหมคะอะไรแบบนั้นแล้วก็ตัวเนื้อหาด้วย
อืม ใช่ใช่ อืม
อ่ะคราวนี้ อันนี้คือที่มาที่ไปว่าอาจารย์ก็คืออยากจะเสริมให้มันเป็นระบบมากขึ้นคราวนี้หลังจากที่อาจารย์ได้ทำงานวิจัยมาแล้วเนี่ยนะคะ
อืมอืม
รู้สึกว่าจะมีการเปิดรับฟังการวิพากษ์งานวิจัยด้วยเนาะ
อืม อ่าฮะครับอ่าฮะ
เอ่อผลลัพธ์ของงานวิจัยชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ผลลัพธ์ของงานวิจัยคือผลการศึกษา
ผลงานศึกษา
เอ่อเรื่องผลการศึกษาเนี่ยเนื่องจากเราตั้งตัวประเด็นหรือตัวปัญหาที่เราศึกษาวิจัยในสี่เรื่อง
อืม
นะคือเรื่องวัตถุของคดีเรื่องกลไกการเสนอคดีวิธีการตรวจสอบและผลการตรวจสอบเนี่ย ในในสี่เรื่องหลักซึ่งมีอยู่แปดประเด็นเนี่ยผมสรุปง่ายๆเพราะเวลาจำกัดก็คือว่าผลการศึกษาพบว่าในเรื่องตัววัตถุของคดีเนี่ยมันมีความมันมีความความน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบตัวร่างกฎหมาย
อืม
แต่ในบางสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยนะโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการรัฐประหารเนี่ย เรามีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ ให้มีอำนาจในการตรวจสอบกฎหมายที่มีผลใช้บังคับแล้วอยู่แต่ไม่ให้ตรวจสอบเนี่ยตัวตัวร่างกฎหมายถามว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเป็นไปได้ยังไงถ้าต้องมีศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
และระบบการตรวจสอบตัวร่างกฎหมายกับตัวกฎหมายมันมาคู่กันแต่พอในช่วงการปฏิวัติรัฐประหารปุ๊บใช่ไหมมีมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาเราไม่ให้ตรวจสอบตัวร่างกฎหมายผลจากการศึกษาตรงนี้พบว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติตรงที่ว่าพอมีพอมีการรัฐประหารแล้วก็
พอมีสถานการณ์ไม่ปกติ
มีสถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้เนี่ยคณะรัฐประหารมักจะไม่ให้ตัวเองต้องถูกตรวจสอบหรือแม้กระทั่งตัวองคาพยพที่ทำงานกับตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภานิติบัญญัติแห่งชาติเลยเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
ไม่ต้องถูกตรวจสอบเรื่องการใช้อำนาจของตัวร่างกฎหมายที่สภาออกก็ไม่ให้มีการตรวจสอบเพราะตรงนี้เลยชี้ลงไปให้เห็นว่า
อืม อื ม
ปัญหาตรงนี้นะฮะมันเกิดมาจากว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เข้าสู่ช่วงรัฐประหารปั๊บจะไม่มีระบบตรวจสอบตัวร่างกฎหมาย
อืม
อ่า
โอเค
และการไม่มีตรงนี้มันมีเหตุผลมาตรงที่ว่าเพราะเป็นพฤติกรรมปกติของคณะรัฐประหารที่เวลายึดอำนาจมาแล้วนอกจากตัวเองจะไม่ต้องถูกตรวจสอบองคาพยพของตัวเองที่ทำไมกับตัวเองซึ่งในกรณีนี้คือฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะ
อืม ก็ไม่ต้องตรวจสอบด้วย
ร่างกฎหมายมาก็ไม่ต้องถูกตรวจสอบก็ไปว่ากันในชั้นที่มีกฎหมายใช้บังคับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
คือพูดง่ายๆว่า เอ่อ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย กฎหมายจะออกง่ายหน่อย เพราะไม่ถูกตรวจสอบอะไรมาก <laughs> ถูกไหมแล้วแล้วซึ่งอาจารย์ค้นพบด้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติของประเทศไทยเมื่อมีสถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้
ใช่อืม อ่าใช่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  ของประเทศไทย ใช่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 
ก็จะไม่มีการตรวจสอบร่างกฎหมาย
อ่า อ่าฮะผมเสริมตรงนี้นิดหนึ่งตรงที่ว่าพอพอเราศึกษาถึงเรื่องตัวการตรวจสอบร่างกฎหมายและตัวร่างกฎหมายเราตรวจสอบไม่ได้ในช่วงที่มีการรัฐประหารเนี่ยจริงๆมันถ้าเราจะเชื่อมยาวไปถึงสถานการณ์ไปถึงสถานการณ์ในทางในทางในทางการเมืองหรือว่าในเรื่องของสังคมวิทยาการเมืองแล้วเนี่ย
อืม อืม
เราก็จะพบเลยว่านะไอการไม่ให้ตรวจสอบตัวร่างกฎหมายเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงออกให้เห็นถึงความจริงตรงที่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าเวลามีการรัฐประหารแล้วเราจะตรวจสอบการใช้อำนาจของเขาหรือองคาพยพของเขาได้
อืม อืม
และคณะรัฐประหารปฏิบัติอย่างนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อย
อืมอืม
ยาวมาจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ห้าหกสิบปีเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้
ก็เป็นแบบนี้อืม
อันเนี้ยน่าจะน่าน่าจะศึกษากันในทางสังคมวิทยาการเมืองหรืออะไรเนี่ยนะก็ว่ากันไป
อืม ดีเลยอันนี้ต่อยอดได้เลยถูกไหมคะในมุมมองแบบนั้นมันมีที่มาที่ไปอยู่
เอ่อต่อยอดได้ได้นะฮะอันนี้อันนี้ อันนี้ในมิติของวัตถุของคดี
อืม
ทีนี้จะให้ พูดถึงเรื่องปัญหาอื่นได้ไหมข้อค้นพบโน่นนี่นั่น
ก็ได้อาจารย์ก็ยังพอมีเวลาอยู่ค่ะ
อ่าฮะเอ่อ มันมีแปดประเด็นเนี่ยอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องการจะพูดก็คือว่า เอ่อไอ้ตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะในเรื่องของการตรวจสอบตัวร่างตัวร่างกฎหมายเนี่ยก็คือว่า นี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เวลาเรามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเนี่ย เรามีระบบตรวจสอบตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในระบบสองชั้น
อือฮึ
คือตรวจสอบแบบบังคับโดยองค์กรที่เกี่ยวข้องกับตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเพื่อการทักท้วงเพื่อการท้วงติงเพื่อการแสดงความเห็นและรัฐสภาแก้ไขอันนี้แบบบังคับ
อืม อืม
กับสองก็คือตรวจสอบแบบทางเลือกก็คือหลังจากตรวจสอบแบบบังคับไปแล้วสภาจะแก้หรือไม่แก้เนี่ยนะก็ว่ากันไปแต่ว่า สมาชิกสภานี่ก็อาจจะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบโดยใช้อำนาจตุลาการว่ามันชอบหรือไม่ชอบรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ผมคิดว่าระบบตรงนี้เนี่ยนะฮะนะมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยนะฮะมันทำให้ขั้นตอนเรื่องการตรวจสอบตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ มันเพิ่มขึ้นโดยที่เกินความจำเป็น
อืม
นะเพราะไปเพิ่มระบบการตรวจสอบสองขั้นตอน สองก็คือมันเกิดผลประหลาดตรงที่ว่าสำหรับตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย พอรัฐสภาผ่านความเห็นชอบตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเขาก็มีอำนาจในการตรวจสอบนะเพื่อการทักท้วงว่าที่รัฐสภาร่างมาอย่างเนี้ยมันน่าจะมีปัญหาเรื่องความไม่ชอบรัฐธรรมนูญใช่ไหมให้สภาไปแก้
อืม อืม
และพอสภาหากไม่แก้ใช่ไหมประธานสภาก็จะเสนอให้นายกเพื่อนำเรื่องขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมระหว่างนั้นก็สามารถเสนอหมายสมเด็จตรวจสอบได้อีกว่าโดยใช้อำนาจตุลาการ
อืม
ว่าตกลงมันขัดหรือมันไม่ขัด
อืม
กลายเป็นว่าร่างกฎหมายเดียวเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตรวจสอบทั้งสองระบบเลยซึ่งปกติเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่อย่างที่สามเนี่ยที่ผมมองในมุมมองทางการเมืองเนี่ย
อืม อืม
ผมมีความรู้สึกว่ารัฐสภาของเราเนี่ยเวลาออกกฎหมายหรือร่างกฎหมายเนี่ยพอถูกจัดให้มีระบบตรวจสอบอย่างนี้เนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าเราเห็นว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่สามารถจะไว้วางใจได้เลยในการใช้อำนาจแม้จะมาจากประชาชน
อืม
คือต้องตรวจสอบทุกเขาเรียกว่า
ทุกเม็ดเลย
ทุกเม็ดทุกขั้นตอนทุกระนาบทุกอะไรนะฮะโดย
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศาลรัฐธรรมนูญไว้ใจได้หรือเปล่า
เอ่อคือคือคือเราไม่ไว้วางใจสภาแต่เหมือนกับว่าเราจะไว้วางใจศาลหรือไว้วางใจองค์กรอิสระซึ่งจริงๆเนี่ยในทางในทางรัฐธรรมนูญหรือในทางการเมืองของเราเนี่ย
เราพูดกันอย่างนี้เลยได้ไหม
เราก็อาจจะบอกได้ว่าจริงๆมันมันมัน คือพูดง่ายๆในทางทฤษฎีการเมืองเราก็ไม่สมควรจะไว้วางใจองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐทุกองค์กรนั่นแหละแต่ระบบของเราเนี่ยกลายเป็นว่าองค์กรกลุ่มหนึ่งเหมือนกับได้รับความไว้วางใจ
อืม ถูกต้อง
โดยกฎหมายอีกองค์กรอีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องตรวจสอบกันทุกเม็ดนะสุดลิ่มทิ่มประตูอะไรประมาณอย่างนั้น
อืม อืม
อย่างเนี้ยมัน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 ทำให้เรามองเห็นสภาพการเมืองของประเทศไทยว่า เอ่อแท้จริงแล้วเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติของไทยที่มีหน้าที่ในการ
ดูไม่น่าไว้วางใจ
ออกกฎหมายเนี่ยนะดูเอ่อดูไม่น่าไว้วางใจดูจะเป็นผู้ร้ายในทางการเมืองอะไรเสียมากเอ่ออันเนี้ย
น่ะ อาจารย์ได้วิเคราะห์ไว้ไหมในเนี้ยใน
อันนี้ก็เป็น เอาก็พูดไว้ด้วยพูดไว้ด้วยในรายงานวิจัยพูดไว้ด้วยนะ
วิเคราะห์เลยใช่ไหมอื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 ม
เนี่ยตัวอย่างก็ประมาณนี้นะประมาณนี้
อืมก็น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์
อืม
คราวนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดพูดไว้นิดนึงแล้วล่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ติดอยู่เมื่อกี้นี้ ไอ้วิธีการตรวจสองสองชั้นที่อาจารย์บอกเนี่ยจริงๆเพิ่งมาเลยตอนปีหกศูนย์เลยใช่ไหม
อืมอืม เพิ่งมา ใช่ก่อนหน้านี้ไม่มี
เออก็คือแสดงชัดเจนเลยว่าไม่ไว้วางใจอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นตรวจแล้วตรวจอีกตรวจยิบตรวจย่อย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ คือก่อนหน้านี้มีระบบชั้นเดียวคือพอรัฐสภาผ่านความเห็นชอบตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะให้มีการตรวจสอบแบบบังคับสำหรับปีห้าสิบนะนั่นปีห้าสิบและตรวจสอบแบบทางเลือกสำหรับปีสี่สิบแต่ก็เป็นชั้นเดียว
อืม อืม อ่า
คือเป็นชั้นเดียวนะฮะ
อันนี้
ใช้อำนาจตุลาการตรวจสอบนะนะจะบังคับให้ตรวจสอบหรือจะใช้
อืมอืม อืม
ระบบทางเลือกให้สมาชิกสภาถ้าเห็นว่ามันน่าจะขัดก็ตรวจสอบไปชั้นเดียว
และนี่อาจารย์เสนอแก้เลยไหม แก้รัฐธรรมนูญควรจะไม่ควรจะเป็นสองชั้นสามชั้นอะไรขนาดนี้
เสนอแก้ไหม ก็เสนอด้วยเสนอด้วย เสนอด้วยว่าว่าเสนอด้วยว่าถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญระบบการตรวจสอบแบบสองชั้นเนี่ยควรจะยกเลิก
อืม
ก็ให้ตรวจสอบแบบชั้นเดียว
อืม
ตรวจสอบแบบชั้นเดียวและอาจจะแยกก็ได้ว่ากรณีการตรวจสอบตัวร่างพระราชบัญญัติทั่วๆไปเนี่ยนะก็ให้เป็นระบบทางเลือกถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาเห็นว่ามันน่าจะมีปัญหาก็เสนอขึ้นไป
อืม อืม
หรือถ้าเป็นตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญถ้าเห็นความจำเป็นว่ามันต้องตรวจสอบแบบบังคับกันนะ
อืม
รัฐสภาผ่านความเห็นชอบปั๊บก็ให้ประธานรัฐสภาเขาเสนอคดีขึ้นไปสำหรับตรวจสอบแบบบังคับเมื่อปีห้าสิบแบบนี้ก็ได้แต่ต้องเป็นชั้นเดียว
อืม
และใช้วิธีการสองชนิดแต่ไอ้สองชั้นแบบนี้นี่มัน
บอก นะปรากฏเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมให้แก้อันนี้วิธีการคือต้องทำยังไงต้องถ้าเกิดว่าคุณจะไว้ใจศาลรัฐธรรมนูญขนาดนั้นศาลรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนแล้วถูกไหมคะอาจารย์ได้เสนอไว้ไหม
มัน ก็ไม่รู้ อืม อ่า ไอเอาเอาเรื่องนี้มัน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 นอกเหนือ
ยัง นอกเหนือขอบเขตการศึกษา
นอกเหนือนอกเหนือประเด็นนอกเหนือประเด็น
โอเคได้เดี๋ยวจะนอกเหนือของเราไปด้วยคราวนี้มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์ว่า
อ่า อืม ครับ อ่าฮะ
เอ๊ะถ้าเกิดว่ามีนักศึกษาเขามาอ่านงานวิจัยของอาจารย์มีมีนักวิจัยเนาะ
อืม ครับ
มาอ่านแล้วก็เอ้ยโอ้มันมีประเด็นอะไรอีกไหมน่าสนใจในการทำจะต่อยอดไปอะไรเงี้ยอาจารย์จะแนะนำยังไงไหมคะ
อืม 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 เอ่อถ้าต่อยอดจากงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเอ่อในช่วงที่ที่เปิดรับฟังความคิดเห็นนะนะกับเอ่อส่วนที่มีการอ่านงานวิจัยโดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเขาก็มีเขาก็มีประเด็นเอ่อเอ่อที่ที่มีมีการแนะนำว่าถ้าเพิ่มตรงนั้นหรือศึกษาตรงเนี้ยมันน่าจะดีนะแต่พอดีว่ามาอยู่นอกขอบเขตงานวิจัยของผมเอ่อสิ่งที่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 ได้รับการสดับรับฟังจากจากจากผู้อ่านงานวิจัยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เหมือนต้องการอยากให้เปรียบเทียบว่าถ้าเราต้องการจะตรวจสอบตัวร่างกฎหมายว่ามันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแต่เรามีการตรวจสอบตัวกฎหมายที่มีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยนะไอ้กรณีแบบนี้มันจะเป็นการซ้ำซ้อนกันไหม
อืม อืม อืมอืม อ่า
อ่าก็อาจจะทำงานวิจัยในหัวข้อตรงที่ว่าศึกษา เรื่องการตรวจสอบกฎหมายในประเทศไทยที่มีทั้งการตรวจสอบร่างการตรวจสอบกฎหมายที่มีใช้บังคับแล้วว่าเราควรจะเอาทั้งสองอย่างไว้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใช้วิธีการในการในการตรวจสอบที่อาจจะมีข้อท้วงติงหรือมีความเห็นว่าส่วนนี้มันอาจจะซับซ้อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นก็เป็นเรื่องหนึ่งกับอีกแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องการที่ผมจริงๆผมคิดว่าถ้าเราต้องการจะข้ามศาสตร์เรื่องงานวิจัยนะ
อืม อืม อื ม อืมอืม
เนี่ยในทางสังคมวิทยาการเมืองในทางสังคมวิทยากฎหมายเนี่ยไอ้เรื่องการตรวจสอบตัวร่างกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่ให้มีการตรวจสอบช่วงที่มีการรัฐประหาร
มาวิเคราะห์เนาะ อืม
หรือว่ามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญไปแล้วเนี่ยนะแต่ว่าให้ตรวจสอบแบบสองชั้นเนี่ยไอ้สองกรณีเนี่ยมันมีมูลเหตุสำคัญมาจาก
อืม
คติทางการเมือง
อืม
ของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งยกร่างรัฐธรรมนูญโดยอาศัยอำนาจนะของคณะรัฐประหารที่ปกครองประเทศจากการยึดอำนาจมาซึ่งตรงเนี้ยมันจะเชื่อมไปถึง
อืม จริงๆมันเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยนะอาจารย์เป็นเชิงประวัติศาสตร์ว่าเฮ้ย
ไปถึงประวัติศาสตร์ทางการเมืองด้วยใช่ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นมายังไงทำไมถึงถูกยกเว้นในช่วงที่สถานการณ์เป็นแบบนี้มันสะท้อนอุดมการณ์ทางการเมืองอุดมคติของของเราพอสมควร
อ่าใช่ ใช่ ใช่ อ่า และจริงๆคือถ้าพูดโดยสรุปพอพูดถึงเรื่องตัวการตรวจสอบตัวร่างกฎหมายตรงนี้เนี่ยนะกับเรื่องอื่นด้วยนะ ไอ้เรื่องการตรวจสอบตัวร่างกฎหมายที่มันเป็นปัญหามันก็สะท้อนให้เห็นว่านะ สถานการณ์ทางการเมืองของประเทศเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
คือใครเป็นคนที่มีอำนาจเขียนรัฐธรรมนูญ เราก็จะตรวจสอบอะไรบางอย่างเนี่ยตามสภาพของคนเขียนที่เป็นผู้ชนะทางการเมือง
อืม
ซึ่งในกรณีปีห้าเจ็ดเนี่ยผู้ชนะทางการเมืองก็คือคณะรัฐประหาร
อืม อืมอืม
กรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็นะได้รับการ ได้รับการไหว้วานให้มาเขียนตัวรัฐธรรมนูญก็เขียนไปตามระบบแบบนี้
ก็ทุกครั้งไหมอาจารย์เพราะผู้ชนะเนี่ยก็มักจะเป็นคณะรัฐประหารทั้งนั้นอะ
อันนี้พูดได้ยาวเลย
<laughs> ถ้าไป <laughs> งั้นเอาไว้เดี๋ยวเราไปรายการอื่น
อันนี้พูดได้ยาวเลย
เราไปรายการอื่น
เดี๋ยวทิ้งท้ายหนึ่งที่ไหนนิดหนึ่ง
โอเค
นะสักครึ่งนาทีที่พูดได้ยาวเพราะว่า มันมีรายงานการวิจัยมาแล้วว่าการต่อสู้แปดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ทางการเมืองของปีกสองปีก
อืม
คือปีกที่นิยมประชาธิปไตยแบบตะวันตกกับปีกที่นิยมประชาธิปไตยแบบไทย
มีใช่ไหมประชาธิปไตยแบบไทย
มี มีอ่ะแล้วทีเนี้ย ฝ่ายที่นิยมประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ยเวลาชนะทางการเมืองมักจะชนะด้วยการรัฐประหารแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยนะในลักษณะแบบเนี้ย
อืม อืม
ส่วนปีกที่นิยมการเมืองแบบตะวันตกพอทหารพ่ายแพ้ทางการเมืองเข้ามายกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะยกตัวอย่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะไรพวกนี้นะก็จะเขียนแบบนั้นและมันขัดแย้งกันแบบนี้
อืมอืม
มันเลยส่งผลมาถึงว่าใครชนะในทางการเมืองก็เขียนรัฐธรรมนูญนะตามคติของตัวเองแบบนั้นและมันก็กลายมาถึงปัญหาเรื่องการตรวจสอบตัวร่างกฎหมายด้วยไม่ชอบเหมือนกันเมือง
แบบนั้น เออ อาจารย์อย่างนี้ทำวิทยานิพนธ์ได้เลยนะหนึ่งเรื่องเลยเนี่ยออกแนวเป็นแบบประวัติศาสตร์การร่างรัฐธรรมนูญ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ให้นักศึกษาที่เขาฟังเนี่ยนะถ้าใครอยากจะทำเนี่ยก็ทำ
ก็มาทำกับอาจารย์ได้เลย
ถ้าข้ามฟ้าด้วยก็ดีอ๋อทำกับคนอื่นก็ได้
โอ้ก็ได้โอเควันนี้ก็สนุกสนานมีเรื่องการเมืองกรุ่นๆอยู่พอสมควรนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการบันทึกเทปในวันที่
ครับอืม ครับ
วันที่ ยี่สิบสอง เลยนะคะ ยี่สิบสอง สิงหาคมเลยนะที่เขากำลังไม่ใช่กำลังหรอกเลือกเลือกได้หรือยังไม่รู้กำลังเลือกกันอยู่นะเลือกเลือกเลือกรัฐบาลชุดใหม่เลือกนายกรัฐมนตรีชุดชุดใหม่ก็ว่ากันไปนะคะ
ฮะ อืม
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าค่ะสำหรับ อี พี นี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าสวัสดีครับฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ